สบายดีจ้ะพี่น้องสบายดีเพื่อสุขุสุขคนเด้อจ้ะมื้อนี้ก็อยู่กับช่องสาวลอยอินดี้คือเก่า
โดยสบายดีพี่น้อง
เมื่อวานนี่สาวลอยบ่ได้ลงคลิปไปงานแต่งเบาไก่
ว่านี่เพิ่นบ่ว่างว่านี่บ่ได้ลงคลิปมื้อนี้ไปใช้ซ้ำมื้อนี้
ไปกับอันเจ็ดเย็บ
บ่มื้อนี้ไปไส
ที่ค่ะ
สบายดีพี่น้อง
เมื่อนี้สิพากันไปอันบ้านโพนพี่น้องสิพากันไปทำบุญกับครอบครัว
ในซุปเปอร์ มีไผแน่
มีพ่อน้องทำแม่น้องทำ
น้องเมยผูกคืออยู่ไกล
น้องหมู ตักลีตัวน้อยก็เลยบ่เห็น บ่เห็น
เอาอีกผู้หนึงได้จ้ะ
จ้า
ใช้อีกผู้หนึ่งเด้
กับละสาว
สาว
สวัสดีพี่น้อง
ตอนนี้กำลังเดินทางอยู่พี่น้อง
ไปเดียว
บอแป๊บเป็นมือกล้อง ใกล้สิฮอดแล้วล่ะตอนนี้ก็เดินทางมาครึ่งทางแล้วพี่น้อง เมื่อนี้ก็จะขึ้นได้ดอกอย่างนั้นบ่แม่นวันพระวันศีลก็อยากไป
ทำบุญ
อยากไปทำบุญ
อยากไปทำบุญความครอบครัวนะพี่น้อง
ตอนนี้กำลังเดินทางเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปพี่น้อง เดี๋ยวฮอดวัดสิ ให้เลาะชมบรรยากาศให้เบิ่ง
ไม่พูดบอกมา
ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วพี่น้อง เป็นหยัง
ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้อง
ไก่ซีฮอดแล้วพี่น้องแต่ทางดำแวกเข้ามาอันธาตุโพนกับประมาณสิบห้ากิโลแหละพี่น้อง
นี่ ใกล้สิฮอดแล้ว ถ้าไล่รวมๆมาแต่บ้านก็ประมาณนั้น
แม่
หวยลาย
เกือบเศร้ากว่าโลพู้นแหล้วพี่น้อง
ว่าจะเกือบเช้าแล้วเช้ากว่า
ฝ่ายเดินมาจับพี่น้องเช้า
ประมาณสิบห้ากิโลนะพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้ก็ฮอดเส้นทางเข้าอัน วัดพระธาตุโพนแล้วพี่น้อง
นี่ ไก่ซีฮอดแล้ว
ฮอดแล้วพี่น้อง นี่แหละวัดพระธาตุโพนพี่น้อง
นะเขาไปเสียบกันแล้ว
มันยามันมันเสียบได้จ้ะ
ปกตินะถาวันพระในรถแห่งสลายกว่านี้พี่น้อง
แม่นคนสิมาหลายแต่อันนี้เป็นวันธรรมดาแต่ว่าคนก็มาหลายผู้
วันธรรมดาแต่ว่า
จอดตากแดดก็ได้ดอก
รถก็ยังหลายคือเก่า
รถมาหลายพี่น้องคนก็สิมาหลายแน่ ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วพี่น้องจอดรถเป็นที่เรียบร้อยแล้ว น้องเมย น้องเมยบ่แม่นเมารถว่าไปอิงก็ไม่ <laughs> น้อง
มาฮอดแล้วพี่น้อง
น้องเมยบ่ได้เมารถบ่
น้องเมยบ่ได้มามื้อนี้เพิ่นได้กินข้าวเช้า ตะกี้ก็บ่ได้ว่าสิตั้งใจสิมาอันธาตุโพนดอกพี่น้อง
แม่นเอารถขึ้นมาเช็คพี่น้อง
เอารถมาเซ็กแล้วก็ บ่ได้บ่บ่ได้ชวนแม่ใหญ่มาเพราะว่าบ่ได้ตั้งใจว่าอันสิมาธาตุโพนนะ
แม่น แล้วก็ก็เอารถขึ้นมาเช็คแล้วก็พากันเว้ากันแล้วก็ก็เลยเอาขึ้นมาเลยพี่น้อง
แม่น ก็เลยว่าแบบ ถือโอกาสมาทำบุญเลย
แม่น โอ้พี่น้องคนก็สิหลายเนี่ยมื้อนี้ก็ขนาดว่าเป็นวันธรรมดาคนก็ยังหลายแต่ถ้าเป็นวันพระ หรือว่าวันพระใหญ่นี่คนสิหลายกว่านี้พี่น้อง เดี๋ยวตามสาวลอยเข้าไปว่าสิเป็นอะไรเว้ยแมทก็บ่ได้เอาเอ้ยเขาคือบ่ได้แมท
บ่เข้าไปอัน บอนอันเขาเจ้าอันวัดแทกอุณหภูมิมาเด้เขาเจ้าก็สิมีอันแมสให้
เออไปเอาอาหารเข้าไข่ แมน ตอนนั้นก็มากับเข้าเบาเจเบาเอื้อ
อืม
ตอนสาวลอยเอ็นเปิดช่องใหม่มา
นี้หัวหน้ามาเที่ยวพี่น้อง
<laughs> หัวหน้าบ่ได้ฮู้ได้พี่น้องบ่มาเด้อ
มาเช็ครถแล้วก็อันมาเลยหัวหน้าบ่อยู่มื้อนี้
แม่น
หัวหน้าอันค่าธุระ
อย่างน้อยเราฮู้เราสิขาหัวอยู่ว่าอันพากันลักมาบ่บอกเรา
เสียงไม่ไปบ่ชวน
เดี๋ยวตามเข้าไปเบิ่งนำกันพี่น้อง
โดย
มาฮอดกะเขาเจ้าตรวจอัน เช็คความเรียบร้อยพี่น้อง กะเพิ่นกะให้บูชาเอาอัน แมส แล้วก็วัดอุณหภูมิแล้วก็สิได้เข้าไปใน
เข้ามาเฮาก็อัน อันบูชาอันใส่แมสแล้วเฮาก็สิมีอัน
แม่นเซฟตัวเองก่อน
แม่น เฮาก็สิมีอันวัดแทกอุณหภูมิหั้นนะ
แม่นเลย แล้วก็สิได้เข้าไปในพี่น้อง เดี๋ยวตามเข้าไปเบิ่งได้สิพาเลาะทั่วแถวนี้แหละพี่น้อง นี่ก็เขามาฮอดภายในแล้วพี่น้อง คนก็สิหลายอยู่ เดี๋ยวก็สิได้ไปซื้ออัน เครื่องบูชาพี่น้อง
แม่นซื้อคันมักเบ่ง
แม่นซื้อธูปซื้อขนมเบง
เข้ามาไว้เด้อมันตันทาง
อิหยัง ถ่ายรูปบอกเขาเจ้าเอิ้นไปถ่ายรูปแล้วนะ
เอาปิดก่อนทำ
เป็นวอนเขาเจ้าขายอันเครื่องบูชาพี่น้องเป็นขันหมากเบงเป็นธูปเป็นเทียน
เฮาก็สิซื้อธูปแล้วก็อันคันมักเบ่งเอาไปอัน
แม่น แม่น
ใส่ธูปอันนี้
บูชาแม่น
เอามาเท่าไหร่วะ เอาห้าบ่
เดี๋ยวตามเข้าไปเบิ่งนำกันพี่น้อง นี่ก็เขามาฮอดบริเวณภายในวัดแล้วพี่น้อง
ขนาดขนาดวันธรรมดาคนยังหลายกันเลยพี่น้อง
แม่นขย้อนสิวันพระ
นี่
ถ้าเป็นวันพระแม่น คนก็มาหลายพี่น้อง
เพราะว่ามื้อนี้มันเป็นวันเสาร์เขาเจ้าพักเวียกหั้นนะพักราชการเขาเจ้าก็สิมาแบบทำบุญหลายแน่
แม่น แม่น แต่ว่าตอนนั้นก็มากับสาวลอยกับคนหลายคนหลายตลอดพี่น้องอยู่อันที่วัดบ้านโพนนี่ วัดพระธาตุโพนนี่คนมาหลายคนมาประจำ
แม่น้องเมยกับอันน้องเมยกับเพิ่นบ่ได้เข้ามาเพราะว่าอันเพิ่นบ่ได้ใส่สิทธิ์นะบ่ได้ตั้งใจว่าสิมาสลอยกับผาวิผาเบี้ยก็บ่ได้ถือมา
อืม ข้อยก็บ่ได้ฮอดแพซ้ำมาขึ้นมาว่าขึ้นมาเช็ครถแล้วก็สิลงแล้วบัดนี้ก็เว้ากันไปเว้ากันมาแล้วว่าสิมาอั่นทำบุญแล้วก็พากันมา ก็เลยได้เคยได้อันขึ้นมาแล้วก็เลยมานะ เขามาฮอดแล้วพี่น้องบัดนี้ก็สิได้กราบพระ สาวลอยเพิ่นเขาไปกราบพระแล้วพี่น้องอยู่ในห้องเดี๋ยวบอกแป๊บก็สิตามเขาไปนำหลังพู้นสาวลอยอยู่พู้นพี่น้อง เดี๋ยวรอเพิ่นออกมาก่อน แล้วก็เฮากราบพระแล้วแล้วก็สิได้ออกไปชมบรรยากาศด้านนอกพี่น้องเลาะเบิ่งรอบๆแถวนี้แล้วพี่น้องแล้วก็สิได้เมื่อบัดนี้ คนก็สิบ่หลายปานใดพี่น้อง บรรยากาศมันก็ร้อนพี่น้องร้อนอ้าวๆแดดมัน นี่แหละพี่น้อง บรรยากาศภายในวัดพระธาตุโพนพี่น้อง นี่แหละพี่น้องมาฮอดก็สิได้เข้าไปกราบพระพี่น้อง เดี๋ยวก็สิกราบพระแล้วแล้วก็สิได้ออกนอกบัดนี้ เดี๋ยวชาวลอยก็สิเข้าไปกราบพระแล้วก็ออกมา
แม่ยังยังฐานอาสาเพิ่นยังยังไปอันใต้ธูป
แล้วเขาเข้ากราบพระแล้วแล้วก็ออกกันไปน้องเนาะ
แม่
น้องด้านนอกบนเขาเคยออกไปนะ
มื้อนี้ก็แดดแดดพี่น้องเอ้ย
แดดพี่น้อง พี่น้องวัดพระธาตุโพน เดี๋ยวก็สิเข้ากราบพระได้พี่น้อง
พระธาตุโพนก็สิขึ้นชื่ออันแบบว่าขึ้นชื่อของสะหวันนะเขตเลยนะแบบว่าศักดิ์สิทธิ์
แม่นเป็นเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
เรื่องแบบแบบเรื่องบนแก้บนแก้บ้าอิหยังประมาณนี้หั้นนะ
แม่นเขาเจ้าถือใครเคยถือก็มาพี่น้อง
แม่นเขาเจ้าคือ แบบว่าเขาเจ้ามาบามาหยังก็แบบว่าเห็นผล
แม่นแล้วก็เป็นที่นิยมของคน
แม่น
เขาเจ้าก็มาตลอดพี่น้อง พี่น้องเดี๋ยวก็สิได้เข้าไปกราบพระพี่น้อง พี่น้องเดี๋ยวสิได้ขึ้นไปนี่เองพี่น้อง เข้าไปกราบพระ
ป้าไล่อ้ายกายก่อนได้
เขาจะยับเข้าไปมันยึดกัน
เดี๋ยวสลอยก็เข้าไปกราบอันเข้าไปกราบพระพี่น้อง แล้วก็น้าสาวเพิ่น
รูปเด้
สลอยเพิ่นสิ
สาวลอยก็สิไปลูบฆ้องเพราะว่า มาลูบเท่าใดมันบ่ดัง <laughs> สิไปลูบใหม่
บ่ดังคือข่อยดอก
หรือว่าขึ้นกับเฮาขอพรบ่เนาะ
แม่นเดี๋ยวบอกแป๊บกับสิลูบให้เบิ่งให้สลอยรูปก่อนพี่น้อง มาเบิ่งนำกันพี่น้องว่าเพิ่นสิรูปดังบ่ บ่ดังซ้ำ
มันผือเลยเพราะว่าเขาลูบทั้งนั้นนะ
เบิ่งข้อยสิไปรูปทางนั้น
จะไปลูบมันก็ <laughs> ลูบของใหญ่บ่ดัง
รูปของใหญ่บ่ดังเพิ่นว่าสิมารูปของน้อง
สิมาลองเบิ่งอันของน้อย
เออดัง แต่พี่น้องได้ยินบ่อึ้ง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  ว้ายเป็นลูกข้องดัง <laughs> เดี๋ยวบ่แป๊บสิครับไปลูบของพี่น้อง
ดัง บ่แป๊บเพิ่นก็สิมาลูบฆ้อง มาลุ้นกันว่าสิดังบ่
เอามาลูกคือบ่ดัง
หรือว่าขึ้นกับเราขอพรบ่เนาะ
เอาบ่ดัง
<laughs>
บ่ดังใช่
อธิษฐานหยังน้อคือบ่ดังอธิษฐานอยากได้เมียบ่อยากได้ผู้สาว <laughs>
บัดคอยลูกอยู่อันอยู่อัน อยู่ทำพระประดัง
แม่น
บัดนี้ก็สิได้กลับแล้วพี่น้องออกมาแล้ว
มาฮอดก็สิได้กลับแล้วจ้ะพี่น้อง
แม่น
มื้อนี้สาวลอยก็มีข่าวดีสาวลอยอันเปิดช่องมาได้หามื้อ ยอดคนติดตามก็ห้าพันคนแล้วก็ผ่านแล้ว ต้องขอขอบใจอัน
แม่น
เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเด้อที่ติดที่ติดตามให้กำลังใจสาวลอย มาฮอดนี้สาวลอยก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เด้อสบายดีสบาย
โดยสบายดีอยู่ดีมีแฮงบ่สู่ทุกคนไปแล้วพี่น้อง